นี่ผักตั๊กแตน ดอกตั๊กแตนค่ะ แต่ถ้ามันมีขนแบบนี้กินไม่ได้นะคะ ไอ้ที่วันซื้อเมล็ดไว้ก็น่าจะเป็นสายพันธุ์นี้ค่ะ ที่ปลูกประดับเอาสีสันของดอกไม้ น่าจะเป็นสายพันธุ์นี้นะคะทุกคน ต้องรอดูอีกทีค่ะ ถ้ามีขนแบบนี้ไม่กินนะจ๊ะ จะกินก็คือที่เป็นต้นสีมันๆค่ะ นี่คือดอกหญ้าตั๊กแตน ที่เป็นไม้ประดับนะคะ มีสีม่วงอ่อน สีม่วงเข้ม แล้วก็สีชมพู แล้วก็สองสีผสมกันแบบนี้ สวยมากๆเลยจ้า
เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง โอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิตถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
Du gjør som du gjør, det kan jeg gjøre òg.
Ja, det er så fin!
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถี แห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง โอบอุ้มด้วย
มาค่ะ ยำหอยนางรมนะคะ จาก เมืองหนึ่งของสวีเดนที่น้องอุ้ม
ความมืดล้อการ
บ้านชนบทเซอร์เบีย
ดวงแห่ง
เอามาฝากนะคะ ยังไม่มีเวลากินเลยจ้า ทุกคนเพิ่งได้กินเด้อ
ดังอาทิตย์
ส่วนน้องอุ้มกับเอมมี่
กำเนิดมา
เพจสองสี
เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
พี่น้องสะใภ้ในต่างแดนก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ นี่ได้กินละ ยำแบบไม่ได้ใส่พริกเผาค่ะ
หมดเวลาจึงลา
เพราะว่าพริกเผาไม่มี แต่ว่าแซ่บมากจ้า มาค่ะ กินแซ่บๆกันนะคะ ส่วนวันนะคะ ก็กินแบบลวกลวกแล้วยำ สูตรยำน้ำกระเทียมดองค่ะ เพราะว่าเราไม่มีพริกเผา แต่ว่า แซ่บใช้ได้อยู่ กินกับกะหล่ำปลีนะคะ หอยนางรมสวีเดน ตัวใหญ่ยักษ์มาก กินกระเทียมดองกันค่ะ ใช้สูตรยำคล้ายๆกับยำปลาหมึกหรือยำซีฟู้ดนะคะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน
ตัวใหญ่มากค่ะ
มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิตถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสันดร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์ อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืด
Er du ferdig?
ล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
Er du ferdig?
ไหน ลอง เราก็มาแซ่บๆกันต่อนะคะ สำหรับคนที่มาดูคลิปแล้วเห็นมุมแปลกๆของวัน วันก็ต้องขอขอบคุณน้องอุ้มนะคะ ชนบทเซอร์เบียที่มาเยี่ยมพี่สาวที่สวีเดนก็เลยได้หอยนางรมมาฝากค่ะทุกคน เรามากินกันต่อ ยำแบบไม่ใส่พริกเผาครั้งแรกนะคะ หวานไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน
ช่วงนี้ถ้าเห็นคลิปของวันนะคะ จะอยู่มุมนี้ในห้องรับแขก เราจะไม่ได้ใช้ครัวไปอีกนานเลยค่ะทุกคน
สุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืด
เพราะว่าเราต้องทำพื้นห้องครัวใหม่นะคะ ก็อีก 2-3 เดือนเลยค่ะ น่าจะต้องรอดูช่างมาประเมินอีกครั้งหนึ่งว่า ครัวแห้งหรือยังนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องครัวให้ฟังค่ะ
กันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปัน
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ในเดือนกันยายนนะคะ ที่เมืองเล็กๆที่วันอยู่ชนบทสวีเดน เราจะมีตลาดนัดปีละครั้ง ซึ่งวันไม่เคยพาทุกคนมาเลย เพราะว่าวันไม่ค่อยมีเวลาค่ะ โอ้ยแสงพระอาทิตย์ตกดินข้างหลังสวยมากๆเลย วันนี้วันเลิกงานนะคะ อากาศเริ่มเย็น วันก็เลยเอาผ้ามาพันคอนิดนึง วันจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพร้อมกับฟังเสียงประกอบไปนะคะ เพราะที่นี่จะเปิดดนตรีตลอดทางเลย แล้วก็ เขาว่ามี สินค้าจากประเทศไทยวันก็เลยมาดูค่ะ ไปชมกันค่ะ
ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
อุ้ยแสงจากด้านหลังสวยมากๆเลยค่ะ บางร้านเขาเริ่มปิดไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศช่วงนี้ แสงพระอาทิตย์ในวันที่อากาศดีๆ ก็คือจะตกประมาณ2 ทุ่มนะคะทุกคน
มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง
ทุกคน ยังไม่เจอร้านที่ขายของแบบของไทยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านหมวกผ้าพันคอ แล้วก็พวกเกี่ยวกับ อะไรนะ ชุดกันหนาวค่ะทุกคน วันนี้เราจะ หนาวกว่าคนอื่นมากๆเลยนะคะ ผลไม้ดองค่ะทุกคน ที่เจอนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบร้านคล้ายๆกันหมดเลยค่ะ พวกอุปกรณ์กันหนาวต่างๆนะคะ หมวกผ้าพันคอชุดกันหนาว ชุดไหมพรมประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ของเล่นเด็กเต็มเลยค่ะ ตรงนี้จะเห็นเมืองของวันในมุมสูงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็1 ทุ่มกว่าเกือบทุ่มครึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ มี Thai food takeaway ด้วย น่าจะที่เขามาขายตามตลาดนัดนะคะ คาราวานตลาดเขาจะ เดินทางไปทั่วสวีเดนค่ะ ก็วันไม่รู้จักนะคะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นโซนของเล่นค่ะ คือ ตลาดนัดแบบนี้มันจะเป็นสนุกของเด็กๆอย่างเดียวเลยนะคะ เด็กๆก็จะมาเล่นเครื่องเล่นกัน เดี๋ยววันพาไปดูในโซนเครื่องเล่น แล้วเดี๋ยววันกลับบ้านกันค่ะทุกคน
ลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้
โอเคค่ะทุกคนก็สรุปว่าของที่มีขายนะคะ ก็จะเป็นของที่ซ้ำๆค่ะ ส่วนวันได้อะไร ได้เคสโทรศัพท์มือถือค่ะทุกคนที่แบบอยากเปลี่ยนมานานแล้วให้ดูของเก่าก่อนสภาพเข้าป่าแบบยับเยินมากทุกคนก็ได้ของใหม่แบบ <laughs> ให้โทรศัพท์บ้างนะคะ ก่อนหน้านี้คือสงสารโทรศัพท์มากๆเลย ตอนนี้วันกำลังเดินทางกลับ เดินกลับบ้านค่ะ ไม่ใช่เดินทางเนาะเดินเท้านี่แหละ 10 นาทีก็ถึงที่บ้านแล้วนะคะ ที่นี่จะมีแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นค่ะ กลับบ้านกัน กลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งค่ะทุกคน วันเดินไปเดินกลับครึ่งชั่วโมงนะคะ หยุดหยุดบ้าง เดินเดินบ้าง กับบรรยากาศทุ่มครึ่งค่ะ ที่นี่เมือง Årjäng เขต Värmland สวีเดนนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์เพียง 100 ตรงนี้นะคะ 130 กิโลเมตรโดยประมาณจ้า ขับรถก็ชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคน มีรถบัสเข้าเมืองหลวงนอร์เวย์และเข้าเมืองหลวงสวีเดนนะคะ ซึ่งวันละ 4-5 รอบค่ะ นี่ก็คือความสะดวกสบาย ส่วนตึกข้างหน้าเรียงแถวกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ติดถนนใหญ่แบบนี้ คือบ้านวันเองค่ะ ตอนนี้ก็ขอเวลาไปพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็พาทุกคนไปเดินเล่นเล็กๆน้อยๆชมบรรยากาศตลาดนัด ซึ่งมีปีละครั้งเท่านั้นจ้า บ๊ายบายค่ะ ปิดท้ายคลิปด้วยมื้อเย็นเบาๆ กับเราสองคนนะคะ ช่วงนี้จะมีกุ้งต้ม กุ้งทะเล ขายตามห้างเป็นกุ้งสดๆ แล้วเอามาต้มนะคะ ซึ่งเขาต้มขายเรียบร้อยแล้วเราก็มากินค่ะ หน้าที่ของวันคือแกะกุ้งให้สามีจ้า ใครมีบุญมีวาสนาเนาะ สามีแกะกุ้งให้ <laughs> ทางนี้นะคะ แกะกุ้งให้สามี แล้วสามีเป็นคนที่กินแต่เนื้อกุ้งล้วนๆ แกไม่เคยกินกุ้งที่ต้องมานั่งแกะเองแบบนี้นะคะ แกจะซื้อแต่เนื้อกุ้งที่แกะสำเร็จรูปมาค่ะ แต่วันเป็นคนชอบกินหัวกุ้งค่ะทุกคน วันก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรฉันแกะให้เอง แกก็บอกออกตัวตั้งแต่แรกที่เราแต่งงานเลยนะคะ ว่าแกแกะไม่เป็นนะ แกไม่รู้ แล้วแกก็จะกินแต่เนื้อที่ไม่มีชิ้นส่วนอื่นๆของกุ้งเลยค่ะ เราจะกินกุ้งต้มแบบนี้นะคะ กับขนมปังปิ้งทาเนยค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตจิบไวน์ขาวเบาๆค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็เหนื่อยด้วยจ้า ก็สร้างความ เอ้ย อากาศหนาวค่ะ ขออภัยที อากาศหนาวมากๆเลยช่วงนี้ อากาศลดลงเร็วมากๆค่ะ ก็ขอสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะทุกคน ก็เป็นไวน์เบาๆ แอลกอฮอล์ต่ำๆ ซึ่งเราสองคนไม่ค่อยดื่มอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นการเพิ่มรสชาติและสร้างความอบอุ่นในช่วงต้นหน้าหนาวแบบนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็ชมบรรยากาศ ชิมชิวๆ กินชิวๆ ไปกับเรานะคะทุกคน ตอนนี้สามีกำลังนั่งรอภรรยาจ้า วันจะแกะเนื้อให้ แล้ววันจะกินส่วนหัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบกินหัวกุ้งมากๆ ค่ะ คือชอบแบบนี้อยู่แล้ว เราก็กินกับผักสลัด แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนฝรั่งก็กินแค่เนื้อกุ้งธรรมดา เนื้อกุ้งกับขนมปังปิ้งเท่านั้นค่ะทุกคน ก็ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆ สำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ มีกิจกรรมหลายๆ อย่างให้ชม วันเอามารวบรวมทั้งหมดเป็นหนึ่งคลิป ในช่วงที่เราไม่ได้เก็บเห็ดก็จะได้เห็นว่าวันและสามีทำอะไรกันบ้างในแต่ละวันค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิป และให้กำลังใจไม่ว่าจะกิจกรรมใดๆ ก็ตาม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิตถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก